มาถึงแล้วนะครับผม กับไอ้งั่งสะบัดหน้านะครับ พิมพ์นิยมที่สุดในวงการนะครับ ไม่ได้จับพญางั่งสะบัดหน้ามานานมากเลยนะครับ อันนี้นะครับผมในรอบปีนะครับผมในรอบปีนี้นะ สวยมากนะครับ ฐานบางๆดินดำนะครับผมดินดำนะองค์นี้สุดยอดครับ อ่าทุกวันนี้ราคายิ่งเล่นกันสูงขึ้นนะครับเป็นพิมพ์นิยมที่หายากพอสมควรนะครับของแท้ๆเนี่ย เนื้อสำริดนะครับผมโบราณเก่าๆดูสภาพได้ครับ โอ้โหคมชัดทุกรายละเอียดนะครับผม พิมพ์นี้ มีเป็นพิมพ์ที่มีเสน่ห์ในตัวมากๆนะครับผม ใครๆเห็นก็อยากได้นะครับ นี่ครับ ใครที่ได้ครอบครองของแท้ของจริงก็ย่อมมีบุญวาสนานะครับ เกตก็อาจจะกุดไปบ้างนะผมน่าจะโดนตัดไปนะเกตตรงนี้นะครับ บางทีเกตเกตมันยาวเกินไปนะคนสมัยก่อนก็จะชอบตัดออกนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมก็คือ สวยงามครับสวยงามมากนะครับเนื้อสวยๆครับเก่าๆ เนี่ยประหลอดขึ้นนะครับประหลอดขึ้นทั้งองค์นะครับผม